สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ พีเพจะเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดเป็นตัว Ultra เอช ดี อาร์ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถปรับเป็นกราฟิกได้ทั้งเป็น เก้าสิบ เฟรม แล้วก็ปรับเป็น Ultra เอช ดี อาร์ ได้ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาเล่นเกมบอกเลยว่าสุดจริง วันนี้พีจะมาเล่นเกมตัวในการปรับสูงสุดกับแท็บเล็ต Xiaomi Pad เจ็ด แท็บเล็ตงบที่พีซื้อมา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริง ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม นะผม Octa Core แรม แปด กิก บวกเพิ่ม แปด กิก กับรุ่น base model ที่พีทำการซื้อมาตัวนี้ พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้ให้ผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นจะลงนะครับแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อ เพราะว่าบางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของมันว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างในการปรับสูงสุดกับหน้าจอความคมชัด สามจุดสอง เค ครับ บอกเลยว่าชัดมากตัวนี้ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos ปรับ Big Volume ไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตัวนี้มาดูว่าเล่นเกมจะเป็นไงลำโพง เดี๋ยวผมดูการกดตัวนี้ครับผมมีไจโรผม ดู คือตัวนี้ผมมันมีไจโรด้วยผมไจโรคือโคตรดีผมดูไจโรนะผมดูไจโรนะเดี๋ยวผมไจโร ดูคือไจโรโคตรนิ่งอะครับผมคือเป็นไจโรที่แบบจับแล้วดู ดูครับผมคือมันนิ่งมาก พีชอบไจโรมากผมตัวนี้บอกเลยว่าไจโรคือสุดจริง เป็นแบบ ตัวที่แบบพี the best มากอะ คือแบบพีชอบมากผมตัวนี้สำหรับการเล่นเกม PUBG ตัวนี้บอกเลยว่าไจโรคือ work และหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ แต่ถ้าใครอ่ะงบประมาณ rate สี่พันอ่ะอีกตัวคุ้มจะตัว Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ นะ หรือว่าใครต้องการหน้าจอใหญ่ สิบสอง นิ้วก็ไปตัว Honor Pad เก้า พี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งให้นะครับ อันนี้ผมพีพาเล่นเกมมาแบตครับพี่ได้มาประมาณสัก ห้าถึงหก นาที แบตอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบตอึดมาก แบตประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาทีครับ ถือว่าแบตอึดขนาดพี่เปิดไจโรนะ และเปิดสูงสุดในการ support ของตัวเครื่องนะครับ นี่ เก้าสิบ เฟรมบอกเลยว่าสบายครับผมตัวนี้นะครับ ปรับเป็นคำว่าลื่นไหลและเปิด เก้าสิบ เฟรมนะครับ ลำโพงเป็น Big Volume ผมนี่ครับ นี่ครับ ดูการกดแล้วสีสันต้นไม้อะให้เรามาถือว่าสุดจริงตัวนี้นะครับ นี่ครับผมดูไจโรครับ คือไจโรมันมีความ smooth ของตัว เครื่องมากอะรู้สึกว่าตัวเกมกับตัวไจโรอะ ตัว Xiaomi ทำการบ้านมาดีมากผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกม The Best มากในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับผม กับเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นต่อยอดมาจากเจ้าตัว Xiaomi Pad หก นะครับผมตัวนี้นะ พี่ชอบกราฟิกต้นไม้ใบหญ้ามาก รู้สึกว่ามันมีสีสันที่ลงตัวจริงครับผมตัวนี้ หน้าจอสวยงามมากครับบอกเลย โห ไจโรก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมตัวนี้นะครับ ทำเงาทำแสงออกมาคือดีจริงครับผมตัวนี้ confirm เลยว่าให้มาดีมาก ดูว่าผมดูเสียง โห ทัชโคตรดีอ่ะ ทัชดีมากครับ บอกเลยว่าทัชดีจริง แล้วไจโรคือช่วยได้เยอะเลยอ่ะ The best มากครับผม โห ใครมองหาเรทนะครับ งบ แปดพัน ในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ หน้าจออย่างสวยอ่ะ พี่ชอบหน้าจอของตัวนี้มากเลยครับ ดูสีสันของหน้าจอ แล้วการแสดงผลครับผมของจอภาพ คือแบบให้มาแบบสุดมากอ่ะ แบบภาพโคตรสวยอ่ะ ตอนนี้แบตอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อืม ถือว่าจัดการพลังงานดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ ดูครับผม อันนี้ gyro นะครับผม ยกให้ดูเลยว่า gyro มันมีความลื่นไหลนี่พี่ปรับค่า default ของ gyro นะ บางคนอาจจะปรับตามที่เราชอบได้ผมสำหรับ gyro เนาะ แต่บอกเลยว่า Xiaomi ตั้งค่ามาให้คือ perfect จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมมากๆเลยนะครับผม กับ gyro นะครับ ดูครับผม มันมีความ smooth มากอะ work จริงครับ แล้วกราฟิกแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ บอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้ The best มากครับผมบอกเลย <laughs> นะครับผม ลำโพงอ่ะจะออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ body สัมผัสพี่รู้สึกว่า feeling ให้มาดีมากในการสัมผัสตัวนี้นะครับ นี่ ตกลงพี่แกจะไปไหนเนาะนี่ โอ้โหแสดงคือภาพ render สังเกตไหม บริเวณแบบด้านหลังอะ render ออกมาคือให้มาดีจริงในการ render อันนี้ขอชื่นชมว่าในการ render ภาพออกมาสมบูรณ์แบบจริงครับ ดูดูองศา ดูกราฟิก ดูในการปัดครับ ปัดไปปัดมาดู คือมันมีความ smooth และความ ละมุนมือมากผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงกราฟิกโอ้อย่างสวยอ่ะ คือกราฟิกสวยงามมากครับผมบอกเลย ดู โอ้โห gyro แบบสุดยอดอะ อืม ไจโรดีมากครับบอกเลย คือพี่ชอบไจโรมากอะ หืม สุดยอด แล้วตัวทัชสกรีนของหน้าจอนี่คือ The best มาก คือจบครับคือ
I got supplies.
กล้องคูณหกไหม
I got supplies.
ใครต้องหาแท็บเล็ตที่เล่นเกมดีอะ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับผม
อ๋อพี่เบอร์สองหนูขอกล้องคูณหก
นะครับ ขอปิดเสียงก่อน บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะ นี่ กราฟิกอย่างสวยครับผมบอกเลยว่าสวยจริงตัวนี้ ปีผมก็ประมาณนี้ผมได้เกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดเป็น Ultra เอช ดี อาร์ นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาถือว่าจัดเต็มจริงนะครับผม นี่ เป็นที่ดูครับผมน้ำดูน้ำ คือคือสุดยอดมากครับผมบอกเลยว่าที่หน้าจอสวยแสดงผลกราฟิกออกมาสมบูรณ์แบบจริง คือ The best มากกับแท็บเล็ตตัวนี้ พี่ให้เป็น The best จริงครับ กับงบ แปดพัน กว่าบาทตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริง พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ